มันเป็นฉลามขาวตัวเมียชื่อดัง ที่มีชื่อว่า Deep Blue นี่คือหนึ่งในฉลามขาวที่ใหญ่ที่สุด มันหนักมากกว่าสองตัน สูงมากกว่าสองเมตรครึ่ง และยาวมากกว่าหกเมตร มันมักวนเวียนอยู่รอบเกาะกัวดาลูเปในเม็กซิโก แต่นี่เป็นครั้งแรกที่พบเจอมันที่นี่ ไม่มีใครรู้ว่ามันมาฮาวายเพราะเหตุใด แต่ดูเหมือนมันจะตั้งท้องอยู่ บางทีมันอาจกำลังหาที่เหมาะๆเพื่อออกลูกก็เป็นได้